ที่ผ่านมาอากาศหนาวก็ยังพอหายใจได้นั่นหน่อยแต่พอเจออากาศร้อนเข้าไปแล้วมันอึดอัดข้างในก็ เว้นระยะห่างถ้าเราอยู่ไกลคนอื่นก็อาจจะถอดแมสให้หายใจตามปกติของเราบ้างหรือถ้าอยู่ในศาลาอึดอัดมันจะต้องใส่แมสตลอดก็อาจจะหาวิธีการออกไปเดินในส่วนของข้างนอกหรือว่าด้านท้ายศาลาที่ไกลๆคนหน่อยแล้วก็สลับถอดแมสเอาเพราะถ้าเราจะใส่แมสตลอดเวลา มันก็เห็นใจอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อึดอัดเพราะเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตปกติเราไม่ใส่แมสแต่ว่าพอเรามาต้องใส่แมสทุกวันและทั้งวันเนี่ยมันก็ยิ่งมาปฏิบัติ เรื่องของธาตุลมต่างๆเนี่ยเป็นสภาวะที่ละเอียดพอเรานั่น การหมุนเวียนของธาตุลมก็เลยมาอั้นตรงที่แมสมันขวาง มันก็จะมีปัญหาเรื่องของความแปรปรวนของธาตุต่างๆนี้อันนี้ก็แนะนำให้อาจจะมีวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยก็เราคิดว่าเราปลอดภัยแล้วเว้นระยะห่างไม่เจอคน ก็อาจจะไม่ถอดออกบ้างก็ได้เป็นระยะอันนี้เป็นคำแนะนำของอาจารย์ เนาะ แล้วพอพูดถึงเรื่องแมสเรื่องตรงนี้ก็เสริมต่อมาเลยเรื่องประเด็นต่อมาก็ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ถ้าใคร ปฏิบัติไปปฏิบัติไปรู้สึกว่าคลั่นเนื้อคันตัวอาการไม่ค่อยดี เป็นไข้รู้สึกว่าอาการทำแม่งเริ่ม มีไม่ค่อยดีก็ หายาอย่างน้อยฟ้าทะลายโจรหรือว่ายาพารารีบกินซะก่อน ก่อนที่จะเป็นไข้หรือว่าเป็นอาการที่มันเกินไปกว่านั้นแต่ถ้ารู้สึกว่า มีอาการไออาการผิดปกติที่ จะเป็นเครื่องสัญญาณเตือนว่าเอ๊ะเราชักเริ่มทะแม่งทะแม่งแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เขาถ้าไอมากๆกลัวคนอื่นว่าจะระแวง หรือว่าคนรอบข้างไม่สบายใจก็บอกเจ้าหน้าที่ขออนุญาตครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติที่กุฏิได้ ถ้าเรา เกิดเป็นอะไรขึ้นมา มันจะเป็นต้นเหตุของ โรคภัยไข้เจ็บอาจจะเป็นการ ให้คนรอบข้างไม่สบายใจก็ขอไปปฏิบัติที่กุฏิ แล้วถ้ารู้สึกว่า อยากจะทดสอบหรือว่าเช็คตัวเอง ส่วนตัวอาจารย์ก็มีตัว ATK อยู่จำนวนหนึ่งคือซื้อมาอยู่จำนวนหนึ่งเพื่อถ้าใครต้องการเช็คตัวเอง ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่าก็บอกเจ้าที่หรือว่าบอกอาจารย์ได้อาจารย์ก็สำหรับพระสงฆ์อาจารย์ก็จะช่วยตรวจเช็คให้ สำหรับที่ออฟฟิศเขาก็จะมีอยู่แต่ที่ออฟฟิศเนี่ยจะแบบเป็นแหย่จมูกจะยาวๆแต่ของอาจารย์จะเป็นแบบแหย่จมูกสั้นๆหรือว่าเป็นทดสอบแบบน้ำลาย ถ้าใครจะเช็คตัวเองก็มีให้ไม่คิดตังค์นะ ถ้าพระก็ถวายฟรีโยมก็ให้ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ได้คิดตังค์นะ ถ้าใครจะ <coughs> ต้องการตรงนี้ก็บอก <coughs> ในส่วนของ <coughs> ขออภัย เรื่องต่อมาก็คือ เรื่องของ เอาเรื่องต่อมาก่อนเรื่อง การฟังธรรมเนาะไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ก่อนหน้านี้พูดย้ำไปหรือยังว่า เวลาเราฟังธรรมบางคนก็อาจจะเกิดอาการง่วงอาการง่วงในระหว่างฟังธรรมเพราะอะไรเพราะหนึ่งปิดไฟบรรยากาศมันน่ามากเลยอยู่ในบรรยากาศที่สลัวสลัวมืดง่วงจะแก้วิธีง่วงอย่างไรก็อันดับแรกคือ เป็นรูปแบบของที่นี่เลยสำหรับคนที่ไม่เคยมา เวลาหลวงพ่อถามอะไรให้เรามีส่วนร่วมในการ สนทนาหรือว่าการฟังธรรมโดยการที่โต้ตอบกับหลวงพ่อหลวงพ่อถามอะไรเราตอบให้เต็มเสียงเปล่งเสียงออกมาตรงนี้จะช่วย คลายความง่วงได้ หรือ ช่วงฟังธรรมครูบาอาจารย์อนุญาตให้ เรา จดเอาสมุดปากกามาจดมาขีดมาเขียนได้ อะไรที่เป็นสาระจากที่การได้ฟังธรรมบรรยายของพ่อก็จดเอาปากกามาจดมาเขียนมาขีดเขียนมันจะเปลี่ยนอิริยาบถทำให้คลายความง่วงได้ หรือ ท่านให้ฟังธรรมน้อมใจไปฟังธรรมแล้วก็พิจารณาเนื้อเรื่องเนื้อหาในธรรมที่หลวงพ่อเทศน์ที่หลวงพ่อบรรยายพิจารณาธรรมใช้อันนี้อนุญาตให้พิจารณาธรรมได้นะในช่วงของฟังธรรมแต่หลังจากที่ฟังธรรมจบแล้ว พิธีกรบอกให้พระโยคาวจรหรือว่าโยคีกราบสติปัฏฐานตรงนั้นจบไม่ต้องคิดไม่ต้องพิจารณา ทำอิริยาบถย่อยต่อเนื่องตั้งแต่การ ได้ยินเสียงพิธีกรพูดประกาศแล้วก็กำหนดในบทท่าทางที่เตรียมจะกราบสติปัฏฐานแล้วก็กราบสติปัฏฐานต่อเนื่องไปทุกขั้นตอนจนถึงเดินกลับกุฏิเนาะในส่วนนี้ แล้วก็ประเด็นต่อมา ครูบาอาจารย์ก็จะพูดเสมอเรื่องของ การทำความสะอาดกุฏิที่พักอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้อีบทย่อยเราบกพร่องหรือรั่ว สมัยที่อาจารย์เป็นนักปฏิบัติเนี่ย อาจารย์จะทำ15 วัน ทำครั้งหนึ่ง ก็จะถูแบบหยาบๆถูเฉพาะแค่ที่เราเดินใต้เตียงอะไรก็ปล่อยไว้ก่อน ถูแบบเอาพอให้มันดูได้ไม่น่าเกินไปแต่บางคนเป็นคนที่รักความสะอาดบ้างถูสะอาดทุกซอกทุกมุมการที่เราไปทำความสะอาดกุฏิถูอะไรต่างๆไปกวาดไปถูนั้นทำให้อิริยาบถย่อยเราขาดตอนขาดช่วงถามว่าเรากำหนดได้ไหมก็กำหนดได้แต่มันไม่ละเอียด ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะมีการเก็บผ้าของเราไปซักให้บริการซักผ้าให้ ก็จะมีบางส่วนที่เราจะซักเองแต่เราไม่ได้ซักทั้งหมด ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เอื้ออำนวยในเรื่องของการซักผ้าให้เราเพราะว่ากลัวว่าการที่จะต้องซักผ้าเยอะๆเนี่ยมันเป็นปริโภทกังวลหรือทำให้อิริยาบถย่อยของเราทำได้ไม่เต็มที่เอาแค่ทำกิจทั่วๆไปเนี่ยเราก็กำหนดกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วก็ยังยากจะต้องมีเรื่องของซักผ้าจะต้องไปเรื่องของทำความสะอาดกุฏิอีก อย่างที่อาจารย์พระครูภาสท่านพูดหลายๆครั้งอาจารย์ก็จำได้ว่าเวลาเรากวาดพื้นเนี่ย เราไม่รู้จะกำหนดยังไงตาก็มองพื้นมือก็ เคลื่อนไม้กวาดไป ใจมันไม่ได้อยู่กับอาการของตัวกรรมฐานเลยกำหนดยังไงก็กำหนดยากเนาะเห็นหนอมันก็กวาดหนอกวาดหนอแต่ว่ามันต้องทำเร็วๆทำช้า มันยากนะ การกวาด ทำความสะอาดการเช็ดการถู แค่เอาแค่เราแปรงฟันแค่ทำกิจแค่อาบน้ำอะไรเรื่องอิริยาบถย่อยก็ยากพออยู่แล้ว ก็ไปเพิ่มภาระให้ตัวเองเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ปล่อยๆวางลงบ้างเนาะอาจจะทำอาทิตย์ละครั้งคอร์สนี้คอร์สแค่16วันก็ทำ สักวันพระละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วไม่ต้องทำบ่อยเนาะเรื่องการทำความสะอาดกุฏิ ในส่วนอื่นๆก็ อันนี้การที่เราจะทำอิริยาบถย่อยให้ชำนาญให้เป็นให้คล่องเนี่ย นี่ก็ต้องอาจารย์ก็มานึกถึงตัวเองว่าเอ๊ะตอนที่เราฝึกใหม่ๆเนี่ย อิริยาบถย่อยเราได้ตอนไหนก็มานึกถึงว่า ในแต่ละวัน24ชั่วโมง <coughs> ขออภัย อิริยาบถย่อยอันไหน ที่เราทำ บ่อยที่สุด อิริยาบถย่อยไหนที่เราทำบ่อยที่สุด อันดับแรกคือ การกราบสติปัฏฐาน อันเรากราบบ่อยมาก ก็บางครั้งก็เคยแอบนับเล่นๆว่าวันหนึ่งเรากราบกี่ครั้ง อาจารย์นี่ประมาณ10ครั้ง หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นอันนี้แต่ละวันแต่ละวันนะ อันนี้เรา ทำบ่อยอันไหนที่เราทำบ่อยเราก็เกิดความชำนาญ ตั้งแต่ วันที่1ตั้งแต่เราอบรมมาเปิดคอร์สมาจนถึงปัจจุบันนี้ กราบสติปัฏฐานกันกี่ครั้งแล้วจำได้ไหม ไม่ต้องนับเนาะเยอะมากละ ไม่ต่ำกว่าบางคนอาจจะถึง100ครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เริ่มจะเกิดทักษะเกิด ความชำนาญมากก็คืออันดับแรกคือการกราบสติปัฏฐานก็อาศัยตรงนี้ทำเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละคนแต่ท่านก็จะรู้จังหวะของตัวเองว่าควรจะกราบอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ย อันดับต่อมาเรื่องของนอกจากกราบสติปัฏฐานมีอะไรบ้าง การเข้าห้องน้ำการถ่ายหนักถ่ายเบาขออภัยไม่ใช่ไม่สุภาพนะแต่ตรงนี้เราทำบ่อยเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดอิริยาบถย่อยมีข้อพิเศษนิดนึงที่หลวงพ่อเคยพูดให้อาจารย์ฟังตอนที่เราปวดหนักปวดเบานี่อนุญาตให้เรามันทนไม่ไหวแล้วเราอาจจะเร็วได้ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอรีบๆไปพอมันปวดทนไม่ไหวเราจะมาขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ไม่ไหวฮะเพราะว่ามันเกิดกระทันหันแต่ว่าเราเร็ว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 เสร็จพอไปทำกิจ ส่วนตัวเสร็จแล้วได้ปลดปล่อยแล้ว ค่อยๆเปิดประตูออกมาทำอิริยาบถย่อยกำหนดช้าๆเปิดประตู หลังจากกดน้ำเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ค่อยยกหนอไปหนอเคลื่อนหนอเปิดหนอดึงหนอช้าๆเปิดประตูมาก็เดินมาช้าๆช้าๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำบ่อยแล้วบางครั้ง ก็สังเกตง่ายๆว่าใครกำหนดอิริยาบถย่อย ได้ละเอียดไม่ละเอียดตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยอาจารย์เป็นพระเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำผู้ชายรู้ได้ง่ายมากเลยบางที กดชักโครกแคลกโครกปุ๊บได้ยินเสียงประตูปุ้ง ทันทีเลยแสดงว่ากำหนดไม่ละเอียดแสดงว่าไวมากธรรมดาว่ากดน้ำชักโครกดังแล้วก็จะต้องค่อยๆเรื่องของการขยับใส่ผ้าเรียบร้อยแล้วก็ เป็นนาที หรือ2 นาที ค่อยๆเปิดประตูบางทีเห็นประตูแง้มๆอยู่อ้าวนึกว่ามีคนอยู่พระท่านกำลังกำหนดอิริยาบถย่อยเปิดประตูช้าๆอันนั้นคือถูกต้องเนาะอันนี้คือในแต่ละวันสิ่งที่เราทำบ่อยก็พยายามโดยเฉพาะโยคีเก่าก็คงมีประสบการณ์แล้วเรื่องของการ กำหนดอิริยาบถย่อยในส่วนของการเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว แล้วก็ เรื่องต่อมาที่เราเกิดความชำนาญคือการเข้าออกประตูถ้ากลางวันเนี่ยเขาเปิดประตูไว้แล้วแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยก็เปิดผิดประตูหรือประตูโรงอาหารก็ดีถ้าใครกลับกุฏิบ่อยก็เปิดผิดประตูที่ กุฏิของเราแล้วก็ การเดินอีกระยะหนึ่งที่เราทำบ่อยก็คือระยะที่สองคือการขึ้นลงบันไดขึ้นลงบันไดเนี่ย บันไดกุฏิเราก็ดีบันไดศาลาก็ดีเนี่ยก็จะมีบันไดห้องสอบอารมณ์ก็ดีอันเนี้ยเราก็กำหนด ยกหนอเหยียบหนอยกหนอเหยียบหนอแล้วอาจารย์ก็ย้ำเสมอว่าการขึ้นบันไดเนี่ยเราจะต้องขึ้นเท้าจะต้องเสมอกันทีละขั้นทีละขั้นไม่ใช่ว่าเท้าอีกข้างหนึ่งเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่บันไดอีกข้างหนึ่งเท้าอีกข้างอยู่บันไดอีกข้างหนึ่งให้มันเหลื่อมกันอย่างนี้ไม่ใช่ยกหนอเหยียบหนอยกหนอเหยียบหนอไปทีละขั้นตอนลงก็เช่นเดียวกันให้เท้ามันเสมอกันกับบันไดทีละขั้นทีละขั้นมันจะช้าลงบางทีเห็น ยกหนอเหยียบหนอยกหนอเหยียบหนอปุ๊บปุ๊บมันไวเกินอันเนี้ยเราควรจะปรับตัวเองลดระดับความช้าของตัวเองได้แล้ว เรื่องของการขึ้นลงบันได ในส่วนอื่นๆในเรื่องของการอาบน้ำแปรงฟันอย่างอาจารย์แปรงฟันวันละ4 ครั้งมันก็จะทำไปเรื่อยเกิดความชำนาญอะไรก็ตามที่เราทำบ่อยๆก็เกิดความชำนาญอย่างเรื่องใกล้ตัวเนี่ยอย่างโยมหยิบน้ำดื่มเนี่ยโยมดื่มน้ำวันละหลายๆครั้งเนี่ยก็กำหนดอิริยาบถย่อยเนี่ยอย่างจะใช้ขวดก็ตามจะใช้กระติกอะไรก็ตามเนี่ย กำหนดอิริยาบถย่อยทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันเป็นกิจที่เราจะต้องทำประจำวันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการฝึกในตัว นะอันนี้มันก็จะช่วยเรียนรู้ทักษะ ในการทำอิริยาบถย่อยเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีเล็กทีน้อยส่วนไหนที่มันวันหนึ่งทำนานๆทีมันก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเน้นไปใส่ใจในสิ่งที่เราทำบ่อยในแต่ละวันแต่ละวันก็จะช่วยได้เนาะในเรื่องของ การทำอิริยาบถย่อยแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย อันนี้บางวัน เราฟังธรรมะจบไวบางทีก็เลิกไม่ถึง4 ทุ่มเลิก ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งหรือบางช่วงครูบาอาจารย์เทศ สดจบไวประมาณ 3 ทุ่มเนี่ย สมัยอาจารย์เนี่ยก็จะมีเพื่อนอาจารย์อยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้ว่า จะกราบติดสติปัฏฐานช้าๆแล้วก็จะไปเกือบคนสุดท้ายเลย ก็ จะล้างท้ายก็เลยคนอื่นเขาจะไปหมดเลยไปก่อนหมดแล้วเราจะไปเกือบท้ายๆคือข้อดีของการที่กลับคนสุดท้ายหรือคนหลังๆคือ ตอนที่เราทำช้าๆเดินกลับกุฏิจากศาลาไปกุฏิเนี่ยคนอื่นเขาไปหมดแล้วเนี่ย เรา ง่ายต่อการสำรวมสายตา เพราะว่าคนอื่นเขาไปหมดแล้วเราไม่ต้องบังคับตัวเองมากแต่ถ้าอยู่คนเยอะๆมันต้องกดตัวเองไว้ต้องพยายามสำรวมสายตา แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนอื่นกลับหมดแล้วเราไม่สำรวมสายตาแต่มันไม่ต้องควบคุมตัวเองเรามองตามธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศที่เงียบๆไม่คนไม่พลุกพล่านไม่ลายตาเราก็จะเดินกลับกุฏิด้วยได้มีสมาธิสำคัญก็คือ ตอนที่เรามาจากกุฏิตอนเย็นก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ควรจะมีไฟฉายติดตัวมาด้วยแล้วก็สำคัญไฟฉายสำคัญมากเพราะช่วงที่เราเดินกลับกุฏิเนี่ยบางทีก็พวกอะไรกิ้งกือตัวเล็กก็จะเยอะหรือว่าพวกหอยทากเนี่ยจะเยอะนี่ขนาดไม่ใช่หน้าฝนก็จังเยอะและหน้าฝนไม่ต้องพูดถึงบางทีเราก็เผลอเหยียบไฟฉายนี่ช่วยสำคัญมากเลยนะในแต่ละกุฏิก็จะมีไฟฉายอยู่เราก็เดินกลับกุฏิใช้ไฟฉายแล้วก็เดินช้าๆกลับช้าๆไม่ต้องรีบมันจะได้บรรยากาศเงียบมากจะได้ยินแต่เสียงสัตว์ร้องแล้วมันจะได้สภาวะบรรยากาศที่ เงียบๆมันก็ทำให้ได้อารมณ์กรรมฐานอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็แนะนำไว้เนาะก็วันนี้ก็ฝากเรื่องราวต่างๆเตล็ดไว้เพียงเท่านี้ถ้าวันไหนมีเรื่องอะไรต่างๆก็จะมาเสริมเพิ่มเติมให้หรือถ้าใครปฏิบัติไปแบบไปอาจารย์ย้ำเสมอว่า ไม่ต้องกลัวครูบาอาจารย์แต่เวลาสงสัยอะไรปฏิบัติ อย่างไรก็ตามเล่าไปให้ครูบาอาจารย์ฟังตามความเป็นจริงไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวถูกถ้าผิดแล้วครูบาอาจารย์จะบอกให้ว่าควรกำหนดอย่างนี้อย่างนี้แล้วครูบาอาจารย์จะแนะนำเราเองแต่ถ้าเรากลัวว่าผิดแล้วครูบาอาจารย์จะว่าก็จะไปตั้งใจจะทำให้มันดีให้มันถูกอันที่จริงเป็นการกระทำที่ผิดเนาะเพราะว่า ถ้าเราไม่ผิดพลาดเราก็จะไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่ถ้าเราทำถูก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 แล้ววันหนึ่งเราทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัว มันก็จะผิดตลอดไปแต่ถ้าเรา เล่าให้ครูบาอาจารย์ตามฟังตามความเป็นจริงเวลาเราผิดพลาดอะไรครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำครูบาอาจารย์ไม่ได้เอาเป็นเอาตายในเรื่องของตรงนี้เพียงแต่ว่ามีจิตเป็นกุศลพยายามจะแนะนำพยายามจะสอนพระโยคาวจรและโยคีในทางที่ถูกที่ครูบาอาจารย์ได้เคยปฏิบัติมาสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อันดับต่อไปก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังธรรมบรรยายของหลวงพ่อแล้วก็มีส่วนร่วมในการฟังธรรมอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้เตรียมสมุดปากกามาจดแล้วก็หลวงพ่อพูดอะไรก็ถามตอบตามเหตุปัจจัยที่หลวงพ่อพูดหลวงพ่อถามแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมพิจารณาสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์วันนี้เรื่องของธาตุสี่ ก็คนที่ยังไม่เคยฟังก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของสภาวะอาการที่เกิดขึ้นก็ขอท่านทั้งหลายน้อมจิตน้อมใจตั้งใจฟังธรรมบรรยายของหลวงพ่อเป็นลำดับสืบไป